สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag ทุกท่านครับคิวยุทธพิชัยพันธุมาศครับ
ตอบอาทิตย์พิสุขมากครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่ต๊อบ
สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินะคะ กับอีเวนต์พิเศษวันนี้
นี่เลย
Headlightmag Presents Xcite the XForce
นี่คือกิจกรรมอะไรโหย
อะไรเหรอ เรามาทำอะไรกันเหรอ เรามาทดลองขับ Mitsubishi XForce นะคะ แบบเต็มที่
เต็มที่แฮปออฟโรดแฮปออนโรดแฮปเอดัสแฮปทุกสิ่ง
แฮปอัพโหลดแฮปแฮป แฮปแท็กเออ
เออนี่จะเป็นการทำกิจกรรมนะครับของทาง
อืม
headlightmag
ครับ
ร่วมกับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยแล้วก็คุณผู้อ่าน
อ่า เออ
เพื่อที่จะได้มาลองสัมผัสรถ Mitsubishi XForce HEV
เออ
แบบจุกๆแบบสับๆคือโดยปกติแล้วเนี่ยการทดลองขับรถยนต์สักรุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะแบบไปตามโชว์รูมใช่ไหม
เออแบบครบ อืม ครับ อืม ใช่
อ่าแล้วก็ไปลองขับบนถนน
สักยูเทิร์นสองยูเทิร์นสามยูเทิร์น
แต่มันธรรมดาไปโดยเฉพาะกับ
ใช่
XForce ที่มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด
เออ ใช่
โหมดการขับขี่เจ็ดโหมด
ใช่
แล้วก็ออปชั่นต่างๆนานาแบบแน่น
มากมายใช่
เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้อ่านทุกท่านนะครับได้มีโอกาส
ทดลองครบแบบทุกมิติ ให้แบบถึงกึ่นไปเลย
อ่า
ดูซิว่ารถคันนี้มันทำได้ขนาดไหน มันลุยได้จริงหรือเปล่า ลุยแบบออฟโรดไหวไหม
ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปลองให้ดูกันปะพามาชมบรรยากาศงานกันก่อนด้วยความที่วันนี้เนี่ยเราเลือกสถานที่เนี่ยเราก็คัดสรรมาอย่างพิเศษนะ
อ่า อืม ครับ ใช่
ว่าทำยังไงให้คุณผู้ชมคุณผู้อ่านของ Headlight Magazine เนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศที่ดีที่สุด
อ่า
อ่า
ได้ลองครบทุกรูปแบบด้วยอืม
ใช่ ซึ่งนี่เลยจุดแรกที่
อ่า มาถึง
เราจะได้เห็นกันนะครับสำหรับคนที่มางานก็คือมาลงทะเบียนกันก่อนคนหน้าตาดี
จุดลงทะเบียน reception ของเราตรงนี้
ใช่ นะครับ
อันนี้น้องแทนนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างแล้ว
เออ ใช่ก็ลงทะเบียนเราก็จะได้แท็กชื่อ
อืม สติกเกอร์พร้อม
แล้วก็จะมีของ
มาทุกคนนี้ได้ทุกคนนะ ได้กระเป๋าเป้ไปหนึ่งใบได้
อืม มีหมวก
ได้หมวกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เป็นของรางวัลพิเศษสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าเล่นเกมแข่งกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมอะไรที่แบบสนุกขนาดไหน
อืม ถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแน่นอนว่า
ครับ แล้ว
headlightmag ของเราให้ความสำคัญเรื่องอาหารการกิน
อาหารใช่คูปองอาหารเครื่องดื่มอืมขึ้นสำหรับไปแลกที่จุดทานอาหารของเรา
อ่า ซึ่งก็ แน่นอนว่าพี่จิมพี่เมธี
คัดสรรอาหารมาเป็นพิเศษ บอกเลยว่ามีความพิเศษเหมือนกัน ไม่ธรรมดา
ไปดูกันไหม ไปดูกันไหมไปนี่ถัดจาก
ป่ะ ระหว่างไปห้องอาหารเราก็จะผ่านจุดโชว์รถเพื่อนี่ค่ะ ทดสอบฟังเครื่องเสียงยามาฮ่า
อืม
ในตัวท็อปนี้เลยคันนี้
ใช่แล้วนะ ครับ
Ultimate X
นี่ก็จะมีโซนที่เอาไว้รับรองนะครับ
อ่
คนที่มางานนะ
นั่งพบปะพูดคุย
ถูกไม่ใช่แค่ทีม
อืม
headlightmag นะ
ครับ มีทีมของมิซูด้วย
อยากถามลึกแค่ไหนฉ่ำแค่ไหน
พี่
ตอบได้ก็ตอบ
ตอบไม่ได้ก็ เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนนะครับ <laughs> ตอบได้สิตอบได้
นี
อ่า
่ โซนเครื่องดื่มของเรานะครับ มีทุกอย่าง
ให้เลือกหลากหลายเมนู
ที่อยากกิน ใช่
ก็นำคูปองของคุณมาแลกตรงนี้
ถูกต้องนะ
อืม
อุ้ยเลยปะ
อืม ต้องทุบโต๊ะเลยนะ อืม อืม ข้างบนก็จะเป็นแบบ เป็น terrace สบายๆ
อืม
นี่นี่จะเป็นบรรยากาศสนามแบบกว้างๆ ดูได้ครบทุก station เลย
ถูกนะ เอออุ้ยมีน้ำด้วยเข้า
เปียกไหมนะสงกรานต์หรือเปล่า
เข้าไปดูใกล้ๆกันไหม
ตอนเราไปขับเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปใกล้ๆ
โอเค อ่ะไปไปไปดูอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะเห็นมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ station off-road ของเรา
นี่
มีหลากหลายด่าน
หลากหลายด่าน
ดูก่อนและนี่ดูเลยนะว่าเปียกขนาดไหนฉ่ำขนาดไหนแล้วเนินเนี้ยสูงขนาดไหน
เออ
เดี๋ยวตรงเนี้ยจะได้ใช้โหมดอะไรบ้าง เดี๋ยวทาง instructor ก็จะมาบอกเราอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องนะครับ
เออ
บอกเลยว่าสนุกแน่นอน
ใช่ Hello welcome have X-Force have Pajero have Triton Good take care do everything นะคะทำได้หมดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ Good afternoon, everyone.
แน่นอนว่าก่อนไปขับนะครับ
อืม
ก็จะมีทางผู้บริหารมิตซูบิชิมีทางทีม instructor แล้วก็มีพี่จิมมี่มากล่าวต้อนรับนะครับสำหรับรายละเอียดของงานมงคลด้วยความที่วันนี้เราลองกันหลายอย่างมีหลายสิ่งที่ได้เจอ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาฟังบีฟกันก่อน
เราจะต้องมาใช่ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมี option อะไรเด่นๆบ้างแล้วการทดสอบของเรานั้นมี
ถูกต้อง
station อะไรบ้าง ต้องขับแบบไหน route เนี่ยวนยังไง เดี๋ยวจะงงนะ ก็ต้องมาสอนกันตรงนี้นิดนึง
ใช่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเอ๊ะ
อืม
ฉันจะขับได้ไหมจะอะไรยังไง
ใช่เพราะตอนตอนสมัครมามีคนถาม อุ้ยผมขับรถไม่ค่อยแข็งนะครับ ยังไงยังไงผมไม่ต้องห่วงค่ะ
อืม
เรามี instructor ประกบทุกท่านอืม
ถูกนะครับ เราดูแลอย่างดี
ใช่ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนี้เต็มที่แน่นอน
บอกเลยว่า ใช่แล้วอ่ะ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปไปลองขับกัน
ท้องอิ่ม
สถานีนี้เนี่ยเราก็จริงๆเซตขึ้นมาเพื่อให้ดูระบบต่างๆของตัวรถแหละ
อืม
ทั้งขุมพลังไฮบริดนะเบนซินพันหกไฮบริดแล้วก็มีโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด มีโหมดออฟโรดด้วยนะ
ใช่
เออ แล้วก็มีตัวกล้องมองรอบคัน ซึ่งนี่ชัดแจ๋วแบบนี้เลย
ชัดนะ ชัดเลยนะ แล้วแยกมุมให้ด้วย
อืม เห็นไหมนี่ก็คือจะทำให้การขับมันสบายขึ้นสำหรับมือใหม่หรืออะไรก็ตาม
อ่า
นี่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 ให้ดูทางข้างหน้าเห็นไหม
เธอเห็นเธอเห็นดินที่มันปั้นปั้นขึ้นมาเป็นก้อนนั่นไหม
โอ้โห ซึ่งเราจะใช้โหมดที่เหมาะกับรถคันนี้ที่สุดก็คือ mud mode นั่นเองนะครับอ่า
มัดไปเลย
mud mode ก็จะแบบอนุญาตให้ปิด traction control เพื่อให้ล้อแบบหมุนฟรีได้อย่างเต็มที่ นี่นี่เราจะไปแบบลายพิเศษด้วยนะ เออ เอาดิ เอาดิ ตื้อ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 อ่า ตรงนี้ดูซิว่า ground clearance ร้อยแปดสิบสาม
เอ้ย
ครูดไหม
เฮ้ย
โหย
อุ้ย สูงอยู่นะ
เออ เนี่ย ไม่มีเสียงคูดเลยนะ ground clearance สูงทีเดียวนะ เออ นี่ mud mode ต่อเนื่องเป็นไง เป็นไงกลิ่นใช้ได้เหมือนกันนะ
อุ้ยฉ่ำอยู่นะ
แล้วคือโคลนนี่แบบโอ้โห
เละเละเทะเทะไปเลย
อันนี้สมมุติว่าเป็นการขับแบบ ถ้าไม่คิดซะว่าเป็น station น่ะ
อ่า
อ่า วันไหนวันหนึ่งที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดขับรถตาม Google แล้วแบบโดน Google แกล้งอ่ะ
เผลอกลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง
ชิวๆนะ
เออ
เนี่ยเห็นไหมเราจะบอกว่าพอเป็นขุมพลังไฮบริดอ่ะแล้วใช้ตัวมอเตอร์เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนอ่ะแรงบิดเขาดี
อืม
แรงบิดดีเลย แรงบิดดีส่งผลยังไงก็
ดูดิ เนี่ยคือภาพในกล้องเห็นชัดมากอะเห็นแบบความเจิ่งนอง
อืม
ความจุยซี่ของเลน
ใช้คำว่าจุยซี่เหรอ
จุยซี่
น่ารักอ่ะ <laughs> นี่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 อ่ะเราเปลี่ยนมุมปั๊บนี่เห็นไหม
เนี่ยเป็นรถโอ้โหเป็นรถ มีหลายมุมด้วยนะ
โอ้ย
เนี่ยเป็นรถฉันฉันไม่เอาลุยนะเงี้ย ฉันไม่กล้า
มีเซ็นเซอร์ด้วยนะ เซ็นเซอร์หน้าหลังใส่มาให้ครบเลย
เออ
โอ้โห สบาย เห็นไหม
ค่อยๆไป
คือเห็นคนอื่นตอนแรกเห็นคนอื่นเขาติดติดกัน แต่ว่าเราก็ชิลๆสบายๆนะ
เออ
เดินคันเร่งเนียนๆ พยายามแบบทำ walking speed ให้มันเนียนๆอะเออ
อ่า
ไม่ติด ไม่ติด
ต่อไปอ่ะให้ดูเนินนิดนึง อันนี้จะเป็นเนิน่แบบเอียงนะคะ
นี เราเอียงแค่ไหนดี ซึ่งเนินเอียงนี้
โอ้ โห
อ่ะ เอียงแค่ไหน จะให้มาดูหน้าจอนี้กัน นี่เห็นไหม
เนี่ยดูจากระนาบน้ำนะคุณผู้ชมดูว่ารถเอียงขนาดไหนเนี่ย
เอ
เออ
อ เฮ้ย ใช้ได้นะ
เกินไปปะ
ไม่เพราะเรารู้ไง เรามั่นใจว่าความเอียงระดับเนี้ยรถมันยังไปได้
เออ ยี่สิบองศา เลยเหรอ
อ่ะถ้าเป็นรุ่นอื่นเราไม่มีหน้าจอมิเตอร์ตัวนี้บอกอ่ะเราก็ไม่มั่นใจไง
เออ
ดูอีกระบบหนึ่งนะครับ คันนี้มีระบบที่เรียกว่า Hill Descent Control ปึ๊บสมมุติว่าเราเบรกนะ
อืม
นี่
อ่ะ ค้างอยู่คาเนิน
ค้างอยู่คาเนินปึ๊บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็ต้องมีตั้งหลักกันนิดนึง <laughs> เธอก็มั่นเกิน เธอก็มั่นเกินขึ้นอยู่บนเนินที่มันลื่นๆ แล้วเธอก็คิดว่าจะไปได้
เอา จะท้าทายอำนาจของมอเตอร์ไฟฟ้าไง
เออ ดูซิว่าขับสองจะไปได้ขนาดไหน ก็ไปได้อยู่เธอก็ต้องกะจังหวะก็จะช่วยกันนิดนึงแต่ถ้าเป็นคันอื่นอะอย่างรถฉันน่ะ
เออ ก็ไปได้นะ ใช่
ฉันก็ไปไม่ได้นะอย่างเงี้ย
อืม
อย่าหวัง
เออ อีกสักรอบหนึ่งไหมอีกสักรอบหนึ่งไหม
เลยเหรอ ชอบอ่ะ
ชอบใช่ปะ
อืม
ชอบซื้อไหม
ก็ต้องซื้อแล้วแหละ
ใช่
เออ
สำหรับคนที่ลองแล้วชอบแล้วติดใจนะครับ
อืม ครับ
อยากจะจับจองเป็นเจ้าของสำหรับ Mitsubishi XForce นะ
อืม X-Force
ก็มีทีมงานเขาเรียกว่าอะไรที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาการขาย
มา
มาเตรียม standby รอเขาไม่ได้มากดดันเขาไม่ได้มาจิกลูกค้าเลยนะเขานั่งรอเฉยๆ
ใช่
ใครที่สนใจก็ไปขอข้อมูลได้ว่าตอนนี้มีโปรอะไรจะบอกว่าที่งานทดลองขับเนี้ย มีโปรพิเศษด้วยโปรเดียวกับมอเตอร์เอ็กโปเลย
เออ
ใครที่มาก็คือซื้อได้เลยไม่ต้องรอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนคุณพี่ นี่ spoil แล้วนะ spoil นี่ spoil โปรในมอเตอร์เอ็กโปเลยนะ Hello welcome have F four have Pajero have Titan have wet mode อี วี mode wet mode mud mode Thermax mode Good take care do everything ค่ะ สนใจไหมคะ
โอ้แหม option เยอะซะด้วยกี่บาทจ๊ะเนี่ย
ทำไมขึ้นมาช้าจังคุณพี่
เขาให้ลองหลายโหมดอยู่ normal ว่าขึ้นได้ไหมอ่ะ
เออ
normal ขึ้นไม่ได้เราเปลี่ยนเป็น mud mud ขึ้นได้ไหม
เธอ เนี่ยเราก็ชอบจะขับแต่ซุปเปอร์คาร์วันๆขับมาขับออฟโรดบ้างบ่อยๆนะคะ จะได้ขับเป็นนะคะ สนใจไหมคะ ซื้อเลยไหม
อุ้ยโหมดเขาเยอะนี่เริ่มได้ท่านั่งตัวเองแล้วเนี่ย
ต้องซื้อแล้วแหละเนี่ยนั่งได้ก็ต้องซื้อแล้วนะเพราะตอนแรกบ่นว่าถ้านั่งไม่ได้
อะ
เออ
เซลล์ขยันซะด้วย
ข้างข้างหลังมาแล้วค่ะ
โดนโดนโดนพี่
ข้างหลังมาแล้ว
สวยครับไม่โดนครับไม่โดนครับสวยครับ โอเค ไม่ใช่แค่กิจกรรมทดลองขับหรือว่าอาหงอาหารใดๆ
เออ
อ่าในระหว่างวัน
อืม
เราก็มีกิจกรรมให้ทำมีเกมให้เล่น
ใช่
แต่จะเป็นเกมง่ายๆก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลย
อืม ใช่ ปิด
คิดอะไรที่พิเศษกว่านั้นนั่นก็คือสถานีเกม
<laughs> ด้วยการ reverse slalom
Reverse Kana
reverse reverse กันนะอืม
เกมถอยหลังจับเวลาแต
ถอยหลังเข้าซองหลบกรวย่ด้วย
จะมาถอยหลังจับเวลาธรรมดาก็ไม่ได้อีกเออด้วยความที่
ก็ไม่ได้อีก อืม
XFORCE
อ่า
HEV นะครับ
เขามี Diamond Sense นะคะ
แล้วก็มี
ระบบป้องกัน สามร้อยหกสิบ องศาของเขา แล้วก็ผสานทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์
เออ ใช่
เราก็จะมาทำให้ดูเลยว่าเนี่ย ระบบของเขาเนี่ยช่วยเหลือเราได้มากขนาดไหนในขณะที่ทัศนวิสัยของเรานี่ค่ะ ขึ้นรถมาครั้งแรกตกใจมาก ปิดทึบสามด้าน ซ้ายขวา แล้วก็ข้างหลังเปิดไว้แค่ข้างหน้าเท่านั้น
แล้วก็จะถอยกันแบบนี้แหละ
ใช่
โดยดูแค่กล้อง
อ่า
อย่างเดียวแต่ก็ใจดีนะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบปิดข้างหน้าด้วย
อ่า เอออ่ะจริงๆ เดี๋ยวกล้องมีหลายโหมดนะ
เออ
เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นโหมดนี้เพราะจะถอยหลัง จริงๆเอากดกดให้ดูนิดนึงว่าแบบเขาดูได้หลายมุมจริงเขาดูได้ได้หลายมุมเลยนี่ไหมดูรอบคันเลยก็ได้
อืม แล้วชัดด้วยนะ
เออชาร์จแล้วก็จอใหญ่กว้าง
เนี่ยเห็นนะ อืม
อืม
เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับนี่
อ่ะ เออเราจะจับเวลากันนะคะ
เออโอเค
อ่ะปิดแต่สองคันนะคะ แสดงว่า standby เริ่มนะคะ
เออนะครับ หนึ่งสองป้าย
เฮ้ยมันเซียนเว้ย ถ้าชนกลวย โดนหักสองสองวินาทีนะคะ จะบวกไปสองวินาทีวิกี่วิอะลุ้นลุ้นลุ้น ไปถามนักจับเวลาด้านนอกก่อน คุณเจ้าหน้าที่จับเวลาคะทำเวลาไปได้เท่าไหร่คะ
สิบเก้าวิ
วิ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
อ๋อ
นี่ต้องได้ของรางวัลแล้วนะ
เอ้ยต้องได้แล้วต้องได้แล้วเย้นี่นะ
ใครที่เนี่ยเล่นสถานีนี้
อืม
จับเวลาการแข่งกันใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดสามอันดับแรก
อืม ใช่
จะได้รางวัลอันนี้เดี๋ยวพาไปดู มูลค่าเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แล้วความพิเศษอยู่ที่เขายังไม่ได้วางจำหน่ายนะจ๊ะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยใครอยากได้อะซื้อไม่ได้นะ
อืม
ต้องลอง Motor Expo เลยนะ
ใช่
นี่ต้องบอกว่าใครที่ชนะนี่คือได้ไปก่อนใครเลยนะ
อืม
exclusive มากใครอยากได้ก็ไปซื้อได้ที่ Motor Expo
ใช่แต่ถ้าอยากได้แบบไม่เสียตังค์
แต่ว่า เราก็มาแข่ง reverse Khana กับเราตรงนี้
ต้องนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นด้วยความที่คันนี้มีระบบความปลอดภัย
เอดา
เอ ดี เอ เอส ที่มีชื่อว่า Diamond Sense นี่ซึ่งระบบนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจความปลอดภัยเป็นแพ็กเกจระบบช่วยเหลือการขับขี่ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคนยุคนี้นั่นก็คือระบบ
อย่า อืม อืม
Adaptive Cruise Control ซึ่งคันนี้
Cruise Control มีมาให้เหมือนกัน
มีมาให้ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งมีระบบ
อ่า
Stop and Go ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ลองกันด้วย
ครับ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ
ใช่
โอเค วิธีการใช้งาน Cruise Control นะครับ นี่ก็จะมีปุ่มที่อยู่บนพวงมาลัยนะ ฝั่งขวา เราก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเป็นการ Standby ระบบ
อืม
แล้วเราจะใช้ปุ๊บ เราก็ดันปุ่มนี้ลงมาที่เซตนี่แบบนี้เลย แล้วก็การตั้งค่าระยะห่างจากรถคันหน้าก็กดได้ที่ปุ่มที่อยู่ด้านข้างกันนี้นะครับ ตั้งได้สามระดับนะ เห็นไหม หน้าจอเขาก็ทำกราฟิกโชว์สวยนะ เออ นี่นะครับ เราจะตามคันหน้าไป ปุ๊บ กดเซตหนึ่งที ตั้งไว้ที่ อ่ะ สี่สิบแล้วกัน นี่ ดูดูคันหน้า ดูคันหน้า ปึ๊บปึ๊บ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่า
ไม่นิดเราย้อนเยอะเลยแหละ
นี่ ไม่ได้แตะพวงมาลัยนะ คันหน้าเบรก เราก็ชะลอตาม ฟืบแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาไปต่อ รถเราก็ไปต่อเหมือนกัน นี่ ว่าการเร่งความเร็วเขาเนียนนะ
อันนี้คือเท้าไม่ได้แตะเลยใช่ไหม
ใช่เท้าไม่ได้แตะคันเร่งเลย
เห็นไหมเนี่ย
นี่แบบนี้ เฮ้ย การเร่งความเร็วการชะลอความเร็วเขาทำเนียนนะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ใครที่ลงทะเบียนมาเดี๋ยวได้ลองกันนะครับ นี่เรามี station นี้ด้วย
อ่า หยุดระหว่างทาง
นี่ ซึ่งจะบอกว่าจริงๆตอนที่เราได้ลองช่วงที่แสงมันย้อนเข้ากล้องแบบนี้เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์การทำงานของตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้ด้วยนะ
อืม อ่า
ว่าพอย้อนแสงปุ๊บเจอรถไหมอ่า
กล้องเออกล้องเขายังสู้แสงอยู่
ใช
เขายังทำงานได้แม้จะโดนแสง
่ นี่
ย้อนใส่เข้ามาตรง
แล้วตอนที่เราใช้งาน Stop and Go นะครับ ตัวหน้าจอก็จะมีบอกว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่แล้วตามไป
ๆอ่า
อ่า นี่คือระบบ Lead Car Notification ปึ๊บ ซึ่งเวลาเราจะสตาร์ทเราเหยียบคันเร่งอีกทีนึงก็ได้ หรือเรากดปุ่มที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ โอเค มาดูกัน ลองอีกหนึ่งระบบนั่นก็คือ อาร์ ซี ที เอ นี่เห็นไหม จะมีระบบเตือน
อ่า
พูดง่ายๆก็คือนะ เอ ดี เอ เอส ของ XFORCE เนี่ยค่อนข้างจะครบ
อืม
อ่าอาจจะขาดนิดหน่อยเรื่องระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน lane centering อะไรพวกนี้นะครับจริงพวงมาลัยไฟฟ้านี่ก็เซ็ตมาคล่องตัวนะ
อ่าฮะ
เบา กระชับ ไม่หมดเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปลองกันต่อกับสนาม on-road บอกได้เลยว่าเห็นอะไรไหมนู่นนู่นนู่นเขาฉีดน้ำรออยู่เห็นปะโอ้โหเป็นยังไงล่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าไม่เห็นค่ะว่ามันไกลมาก <laughs> เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ
<laughs> โอเค และนี่ คือด่านที่ เร้าใจที่สุด
น่าสนุกที่สุด
อ่าเพราะเราจะไปหมุนรถเล่นกัน
หน้าจอมินิเขามีให้แค่วงเดียวอันนี้มีให้สามวง
เก๋ปะล่ะนี่
เออเอ้ยหมุนพวงอะไรก็ตามมือนะ
เออ แล้วจะบอกว่า Avionics Meter คือดี นี่เห็นไหม
อุ้ย ละเอียดเกินฉันดูไม่ออกแล้วอะไรคืออะไร
คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากพวกเครื่องบินอย่างนี้เลยนะเออพวก cockpit เครื่องบินบอกแรง G torque ของมอเตอร์นะการกดคันเร่งเท่าไหร่ blah blah เออโอเคไป
ไปแล้วค่ะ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  เริ่มเลยดีกว่า
รอบแรกขอดูสนามก่อนนะรอบแรกคุณผู้ชมมาก็
รอบแรกจะสอบๆหน่อย
อ่าคุณผู้ชมก็ดูลายสนามก่อนว่าเอ๊ะโค้งนี้ยังไงไปอะไรยังไงแล้วค่อยๆเพิ่ม speed ไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าลองให้รู้สมรรถนะรถก็จริงแต่ว่า
อ่า
แน่นอนความปลอดภัยก็ต้องมาอันดับหนึ่ง
ต้องมาก่อน
อืม แรงเขาดีนะเนี่ยเห็นไหมดูเข้าโค้ง อ่าเบรกนะครับนี่ถ้าเจอสัญลักษณ์เบรกก็ให้เบรก โค้งที่สองนะครับอันนี้จะกว้างนิดนึงนี่ ต่อที่โค้งนี้ ฟืบแล้วก็ชูดครับ
อืมอืม
วนกลับมาทางเดิมแต่พอถึงโค้งนู้นเราจะไม่ได้ไปต่อที่โค้งกว้าง เราจะมานี่ สถานีสลาลอมนี่ทดสอบระบบ เอ วาย ซี แล้วนะครับนี่นี่นี่ Active Yaw Control โหยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตื่นเต้นบ้าแค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ยโอ้โหพื้นแอดฟัลราดน้ำยังดีที่เขาแบบไม่ใจร้ายมากแบบไม่ได้โรย
ไม่ฉีดน้ำตลอดเวลาเนี่ยเออ
ไม่โรยแฟบอะเออไม่โรยผงซักฟอก
คันแรกเขาไปแล้วคันก่อนหน้าเรา โอ้โห อุ้ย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 
เลิศอยู่นะ
ไป
อ๋อ อ่ะไปบ้าง หูย
อุ้ย
เนี่ยเห็นไหม นี่คือเสียง เอ วาย ซี ทำงานนะเนี่ย
อ่า
โคตรจิกโค้งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างเอา
เสียวอยู่นะ อุ้ยแต่เมื่อกี้เขาก็หนักนะ
หน้าดูดโค้งมากนะ
เขาหนัก และรถและพื้นลื่นพื้นแบบ
หน้าดูดโค้งมากเลยนะ อ่ะแต่แนะนำว่าพอออกจาก เอ วาย ซี มาเนี่ยพยายาม reduce speed ลงนะครับเพราะว่า
อืม
หนึ่งคือ ล้อยางเรามันอุดมไปด้วยน้ำเพราะฉะนั้น
ชุ่มชุ่มน้ำผืนป่าชุ่มน้ำ
อืม มันก็จะมีโอกาสลื่นแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเข้าช่องนี้เพื่อกลับเข้าพิท
อ่า สนุกจังเลยอ่ะ <laughs> ขอไปหมุนอีกแล้วอีกสักสองสามรอบได้ไหม
ได้ ปะ
รอบแรกมันยังไม่สะใจ
อืม
ขออีกสักรอบหนึ่ง
ไปกัน
<laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้
เฮ้ยขับมันนะเนี่ยเฮ้ยดีดีนี่คือความแบบสนุกนี่คือไฮไลท์เลยแหละ
ใครที่ชอบแบบเติมโค้งเอาอีกเอาอีกก็ต้องคันนี้
เออเฮ้ยหนุกบอกเลยว่าหนุก โอ้ย ดี เนี่ย
อ่า
โคตรมันน่ะคุณผู้ชม
คุมง่ายใช่ไหมไม่รู้สึกว่ารถมันเสียอาการเลยอ่ะ
จริง โคตรดีอ่ะ <laughs> โอ้โห
เหมาะกับชาวภาคใต้ที่ถนนเปียกเกือบตลอดเวลา
เอาจริงนะใครที่ตัดสินใจลงทะเบียนมาลองนะ
อ่า เออ
ถูกแล้วที่
ใช่
คุณทำสิ่งนั้น
เพราะโอกาสน้อยมากที่จะได้มาลองบนพื้นถนนแบบนี้เราได้ศาสตร์ศาสตร์แบบนี้จริงๆแบบเต็มที่อ่ะ
ใช่ ถ้าไปลองรถที่โชว์รูมอ่ะ
ไม่มีที่ไหนเขาให้ลองนี่หรอก
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับโอ้โห
ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้มาลองรถกับพวกเราด้วย
ใช่ ยังยืนยันคำเดิมแล้วจะบอกว่าไอ้คำนั้นน่ะ
อืม อ่า
หลังจากที่ได้ลองอันเนี้ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
มันยิ่งชัดขึ้นมีน้ำหนักมากขึ้นคือถ้าต้องให้เลือก
อืม
บี เอส ยู วี
อ่า
สักคันหนึ่ง
อ่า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 
แล้วแบบขับออกจากเชียงใหม่ขึ้นไปปาย
อ่า อืม
อ่าซึ่งก็จะมีแบบโค้งนู่นนี่นั่นใช่ปะ
อ่าอ่าเออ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 
อ่าแล้วต่อให้เป็นหน้าฝนด้วย
อืม
คันที่ผมจะเลือกขับนะ
เท่านั้นเท่านั้น
X-Force เท่านั้น
ไงล่ะ
ไงล่ะเออ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรม Headlightmag Presents Xcite the XForce นะครับทั้ง สอง วันสนุกสนานมากทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น On Track Off Road เอ ดี เอ เอส หรือเกมที่สนุกมาก ๆ ก็คือ Reverse Car นะครับทำลายสถิติกันจนถึงรอบสุดท้ายกันเลยทีเดียว คือของรางวัลนี้แจกกันไม่หวาดไม่ไหว เราก็หวังว่ากิจกรรมหน้านะครับ ซึ่งเราจะจัดเนี่ยก็คงจะได้เจอเจอกับทุกๆ คนอีก ขอบคุณ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับทีมงาน Headlightmag ทุกคนที่มาทำงานด้วยกัน แล้วก็สนุกสนานกันในวันนี้ แล้วก็คุณผู้อ่านคุณผู้ชมทุกๆ คนที่สมัครกันเข้ามานะครับ คนที่พลาดไม่ต้องเสียใจนะครับ กิจกรรมครั้งหน้า เดี๋ยวเราจะได้รับสมัคร แล้วก็หวังว่าคุณน่าจะเป็นคนที่โชคดี แล้วก็ได้มา meeting แล้วก็ได้มา ลองขับทดสอบรถที่ได้มากกว่าที่คุณได้ไปขับที่โชว์รูมครับ
ภาพรวมของงานวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างจะดีเกินความคาดหมายไปเหมือนกัน ก็คุณผู้ชมของ headlightmag ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์กับรถยนต์ Mitsubishi มาก่อนนะครับ แล้วก็บางคนก็เป็นเจ้าของรถยนต์ Mitsubishi อยู่แล้ว พอดีพอมาเจอ Mitsubishi XForce รุ่นใหม่ก็หลายๆคนก็เห็นมุมมองใหม่ของรถยนต์ Mitsubishi ใน generation ต่อต่อไปหลังจากนี้มากขึ้นนะ แล้วก็เห็นบอกว่าบางคนนี่ถึงกับถึงกับจองกัน สองสาม จองกันเลยทีเดียว ซึ่งบอกโอ้ก็เป็นเรื่องที่ดี อันนี้เป็นเรื่องที่เกินความคาดหมาย เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะ มาพบปะกับคุณผู้อ่าน แล้วก็ทาง Mitsubishi Motors ก็คือตั้งใจที่จะ support เราตรงนี้ โดยที่เราก็ไม่ได้คาดหวังยอดจองอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่เออได้มาก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน อยากจะบอกว่าสำหรับ คุณผู้ชมท่านไหนที่ พลาดโอกาสในการทดลองขับตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าในปีหน้าเนี่ยยังมีกิจกรรมทดลองขับที่กำลังคุยคุยกันอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้จัดเมื่อไหร่อย่างไร แต่ถ้าได้จัดแล้วเราจะรีบบอกกับคุณผู้ชมกันทันที วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
พักผ่อนนะฮะหลังจาก จบกิจกรรม Xcite the XForce ที่
ก็เรียกได้ว่า
ชุ่มฉ่ำ
น่าจะจุใจเนอะสำหรับคุณผู้อ่านเออแล้วเราก็เรียกได้ว่า
เอออิ่มอกอิ่มใจ เราเองอ่ะแล้วเราเอง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบสุดๆแต่ว่าก็มีความสุขอ่า
ใช่ ใช่เพราะนี่เราเองก็ได้ทดสอบรถด้วยเหมือนกันเพราะว่าตัว XForce อ่ะเรายังไม่ได้ทดสอบกันแบบเต็มที่แบบนี้
ใช่
อืม
ก็ส่วนใครที่อาจจะพลาดไปในรอบนี้นะครับสำหรับกิจกรรมทดลองขับแบบ
อ่า ครับ
Exclusive Star Headlightmag ของเรา
สำหรับใครที่ไม่ยอมรับโทรศัพท์ดิฉันแล้วคิดว่าเป็น call center ก็อดมา <laughs> ก็รอครั้งหน้าแล้วรับโทรศัพท์ดิฉันด้วยนะคะเพราะดิฉันโทรไปแล้วบางคนก็ตัดสายทิ้ง <laughs> อืม
ใช่ ส่วนเราจะจัดกับรุ่นไหนค่ายไหน
ครั้งต่อไป
แล้วไปกันที่ไหนเออ
เออ
แน่นอนมันจะต้องเร้าใจมากกว่านี้แน่ๆ
ใช่
นะครับ ก็รอติดตามกันได้ทาง headlightmag นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะคะ เนี่ยโชว์ไฟฝาท้ายไฟฟ้าซะหน่อย